สวัสดีครับผมช่างกันจากร้านโมซาวเทคนะครับวันนี้จะพามาช้อปปิ้งนะครับประเทศทางด้านเหนือของเรานะครับประเทศพี่ใหญ่นะครับประเทศจีนจะพามาดู Power Amp Class D ขนาด 1U นะครับ 1,000 วัตต์และ 1,400 วัตต์นะครับตามคำเรียกร้องนะครับบางท่านก็โทรมาถามแล้วก็ว่าอยากจะให้นำเสนอ Class D 1U แรงๆหน่อยนะครับแรงๆหน่อยเพื่อจะนำไปขับ sub bass วันนี้ผมเอา 1U นะครับ2 Channel นะครับตัว 1,000 วัตต์ แล้วก็ 1,400 วัตต์ที่ขับเบสได้อิ่มๆนะครับอิ่มๆมาฝากพี่น้องนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับในราคาที่ยังไม่ถือว่าแพงมากนะครับยังไม่ถือว่าแพงมากเหมาะสำหรับคนที่ชอบของเบานะครับของเบามีน้ำหนักแค่ 6.9 กิโลกรัมแล้วก็ 7 กิโลกรัมนะครับเท่านั้นเองนะครับเพราะว่ายุคหลังๆนี่จะเป็นระบบ switching นะครับ switching นะครับทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มีน้ำหนักเบาน่าใช้นะครับยกไม่หนักเหมือนในอดีตนะครับผม ตัวแรกนะครับตัวแรกนี่มาดูตัวนี้เลยนะครับมาดูตัวแรงก่อน 1U 1,400 วัตต์นะครับหน้าตาก็ body ก็ไม่ได้หนามากนะครับไม่ถึง 1 ฟุตนะครับความกว้างเขาก็ความลึกเขาอยู่ประมาณ28 เซนนะครับส่วนความหนาก็ 1U นะครับ 1U 28 เซนตัวนี้แรงนะครับตัวนี้แรง สามารถที่จะขับ 1,400 วัตต์นี่4 โอห์ม แล้วก็ 2 โอห์มได้นะครับ4 โอห์มก็ ข้างละ 2 ดอกเป็น 4 ดอกนะครับ 2 โอห์มก็สามารถที่จะอัดเป็น 8 ดอกได้เลยนะครับ นี่เจ้า body เขานะครับ ด้านในเขานี่จะคล้ายๆกับยี่ห้ออะไรนะครับเนี่ย คล้ายๆกับยี่ห้อ VOK เหมือนกันเดะเลยนะครับน่าจะเป็นโรงงานเดียวกัน นะครับ ความหนาแน่นอันนี้ผมเอามาดูเกรดนี้เพราะว่า ถ้าเป็นตัวบางๆนะครับมันจะ ไม่ให้ความมั่นใจเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเป็นตัวนี้นะครับนี่ดูระบบระบายความร้อนเขาเนี่ย นะครับขดลวดก็เป็นงาน โรงงานนะครับเป็นงานแบรนด์เนมนะครับ แล้วก็ ซิงค์ระบายความร้อนพัดลมความเร็วสูงนะครับ การระบายความร้อนนะครับการระบายความร้อนก็ น่า จะโอเค work เลยทีเดียวนะครับ สำหรับราคาเขาก็อยู่ที่ 17,000 นะครับ 17,000 มาดูอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ ตัวนี้ก็รูปลักษณ์ ไม่ต่างกันนะ ความลึกก็เท่าๆกันนะครับ ความลึกเท่าๆกัน กำลังขับอยู่ที่ 1,000 วัตต์นะครับ 1,000 วัตต์ 8 โอห์มนะครับ 4 โอห์มก็ 1,500 วัตต์ แล้วก็ 2,500 วัตต์ 2 โอห์มนะครับ สามารถขับได้ 2 โอห์มเลยนะครับ เป็น power class D นะครับ หน้าตาก็ออกแบบมาสวยนะครับ ไม่เทอะทะนะครับ ความลึกเขาก็ไม่ถึงฟุตนะครับ ไม่ถึงฟุตนะครับ ความลึกอยู่ที่ 28 นะครับ 28 เซนติเมตรนะครับกำลังขับขนาดนี้นะครับ สามารถที่จะขับ 8 โอห์มได้หายห่วงเลยนะครับ หายห่วงแบบอิ่มๆนะครับ ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยครับ เนื้อในก็ เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะครับ จะต่างกันที่เกรดนิดหน่อยนะครับ ระบบระบายความร้อนนะครับ ระบบการเก็บตัวเก็บประจุไฟนะครับ ตัว C นะครับ หนาแน่นนะครับ แล้วก็ซิงค์นะครับ เป็นซิงค์ทองแดงนะครับ มีพัดลมระบายอากาศ 4 ตัวนะครับ 4 ตัวเลยนะครับเท่าที่เห็น นะครับ สำหรับผมก็มีฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับ ดู ผมจะติดราคาไว้ด้านล่างนะครับ การสั่งซื้อก็สามารถสั่งทางผมได้เลยนะครับ ตัวนี้มีของนะครับ รับประกันว่ามีของแน่นอนนะครับ แล้วพบกันใน คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม